ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง ฟังเพลงเศร้าเพลงโปรดของฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ในที่สุดก็มีคนมาเคาะประตู แต่ฉันไม่มีแรงที่จะตอบด้วยซ้ำ ประตูเปิดออกฉันเห็นเอเดรียนและก็แพทริก พวกเขาคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะเจอในตอนนี้ ในวันนั้นฉันผิดหวังในตัวผู้คนแล้ว ไงทุกคนฉันชื่ออมิเลียอายุ 15 ปี เมื่อไม่นานมานี้ฉันบังเอิญได้เป็นเจ้าของ PlayStation 5 ฉันต้องลำบากฝ่าฟันเพื่อให้ได้มันมาครอบครอง คุณอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง กดติดตามช่องนี้และฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเองค่ะ ประมาณปีก่อนเด็กใหม่ชื่อว่าโลแกนย้ายมาที่โรงเรียนของเรา ฉันตกหลุมรักเขาทันที ผมสุดเท่ ชุดแฟนตาซี ใบหน้าของเขา ดังนั้น ฉันก็เลยแอบมองเขาบนทางเดินของโรงเรียนด้วยรองเท้า custom Air Max ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อวันหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินเขาคุยกับเพื่อนอยู่ โลแกนบอกเพื่อนว่าเขาเล่น Fortnite ไม่หยุดมาเป็นสัปดาห์แล้ว แต่ว่า rank ของเขาไม่ยอมขึ้นสักที แล้วรู้อะไรไหม นั่นคือเกมโปรดของฉันที่เล่นมา 6 เดือนแล้ว และโลแกนก็ชอบมันเหมือนกัน บังเอิญจริงๆเลย ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่ามันคือพรหมลิขิต แล้วก็ต้องลงมือสักอย่างแล้วล่ะ ฉันใช้เวลาทั้งสัปดาห์เพื่อหาทางบอกกับโลแกนว่าพวกเราชอบเกมเดียวกัน คือฉันคงไม่เข้าไปหาเขาแล้วก็บอกว่า ไง ฉันบังเอิญได้ยินที่นายคุยกับเพื่อน ก็เลยอยากบอกว่าฉันก็ชอบ Fortnite เหมือนกัน แต่ในตอนนั้นเพื่อนของฉันแคลริซาบอกไอเดียดีๆกับฉันเธอบอกว่าเราน่าจะลองอัดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดลง YouTube มันกำลังฮิตมากๆ ดังนั้นในไม่ช้าโลแกนจะต้องเห็นฉัน และก็เข้าหาฉันอย่างแน่นอน แผนมันอัจฉริยะมาก ฉันเริ่มเตรียมตัวแล้วก็ยืมกล้องดีๆ จากเพื่อนคนหนึ่งเพราะว่าเธอไม่ได้ใช้มันแล้ว ฉันซื้อไมค์ธรรมดาด้วยเงินค่าขนม และขอคำแนะนำจากพี่ชายเกมเมอร์ แอดเรียนและแพทริก พวกเขายังให้ยืม gaming computer เพื่ออัดวิดีโอด้วยนะ อย่างจำเลย และแล้วฉันก็เริ่มอัดคลิป และฉันก็ค่อนข้างผิดหวัง เมื่อรู้ว่าไม่มีใครอยากจะดูคลิปของฉันเลย ที่ใต้คลิปของฉันมีตัวเลขหลักเดียวแปะอยู่ตรงนั้น โดยมีพี่ชายและเพื่อนของฉันเป็นคนดู ฉันรู้สึกขายหน้ามาก และด้วยความสิ้นหวังฉันเกือบจะไปขอคำแนะนำจากโลแกน เพราะว่าเขารู้เรื่อง Fortnite เป็นอย่างดี แต่ฉันคิดว่านั้นทำให้ฉันยิ่งดูน่าสมเพช ฉันก็เลยโยนไอเดียนั้นทิ้งไป ตัวของฉันใกล้สิ้นหวัง ตอนนั้นแคลริซ่าบอกว่า อมิเลียเธอน่าจะทำคลิปต่อไปนะบล็อกเกอร์ดังๆ ก็ต้องเจอกับช่วงแบบนี้เหมือนกัน ฉันก็คิดว่าเธอพูดถูกนะ ไม่มีใครเริ่มด้วยผู้ติดตามหลักล้าน ยกเว้นแต่จะเป็นดารานะ ฉันเริ่มมีกำลังใจขึ้นและเริ่มอัดคลิปต่อไป มีทั้งคลิปทั่วไปแล้วก็เคล็ดลับต่างๆ และคุณรู้ไหมภายในเดือนเดียว ใช่ คลิปของฉันก็กลายเป็นที่แนะนำแล้ว ยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนฉันมองตามไม่ทันเลย จากนั้นพี่ชายฉันก็บอกว่าเราต้องใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้แล้วก็ทำคลิปให้มากกว่าเดิม แน่นอนว่าฉันทำและคนดูก็มากขึ้นในทุกคลิปเลย แต่โลแกนก็ยังไม่เห็นคลิปของฉันเลยนะ เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ได้สนใจมันแล้วล่ะค่ะ พวกเขาเปิดการสร้างรายได้ให้กับช่องฉัน และฉันก็เริ่มคิดว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรดี สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็เท่ดีนะ มีแค่คนเจ๋งๆที่สุดที่มี และไม่นานฉันก็กลายเป็นหนึ่งในนั้น ฉันคิดจะยอมแพ้เรื่องโลแกน แต่ว่าไม่นานก็เกิดเรื่องหนึ่งขึ้น เขาแชทมาหาฉัน อยู่ดีๆ คนที่ฉันชอบก็ส่งข้อความมาหาฉัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอาเบอร์ฉันมาจากไหน แล้วแกส่งมาว่าเขาบังเอิญเห็นช่องของฉัน แล้วก็ดูคลิปทั้งหมดของฉันโดยที่ไม่รู้ตัวเลย พวกคุณนึกภาพออกไหม คนที่ฉันชอบดูคลิปของฉันทั้งหมดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่สิ่งต่อไปสิคือเรื่องสำคัญ เขาส่งข้อความมาชวนฉันไปดูหนังแล้วค่ะ ในตอนนั้นฉันตื่นเต้นเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเลย สุดท้ายเราก็ไปเดทกันแล้วเราก็คุยกันเยอะมาก เขายังจับมือฉันตอนเดินด้วย ก่อนจะแยกกันเขาก็บอกว่า ฟังนะเอมิเลีย ฉันอยากจะบอกกับเธอว่า ในตอนนั้นฉันคิดว่าฉันลืมหายใจไปเลย ฉันฝันว่าฉันอยากจะทำคลิปวิดีโอมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี เรามาลองด้วยกันไหม โอเค ฉันไม่ได้หวังแบบนั้นสักหน่อย แต่ว่าแน่นอนฉันตกลง เพราะว่าเราจะได้ใช้เวลามากมายด้วยกันยังไงล่ะ ดังนั้นเราก็เลยบุกยึด YouTube ด้วยกัน แล้วแกนฝันตลอดว่าเราจะได้รับความสนใจจากบริษัทเกม และพวกเขาจะส่งเกมมาให้เรารีวิวแบบฟรีๆ และคือสำหรับฉันมีความสุขมาก ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดียกเว้นเรื่องเดียวเลย เพราะว่าเหตุผลบางอย่างโลแกนก็เริ่มทะเลาะกับพี่ชายของฉันซะอย่างนั้น พวกเขาสั่งห้ามฉันใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังล้อเลียนคลิปของพวกเราอีกด้วยนะ ฉันโกรธพวกเขามาก ช่วยดีใจที่ฉันประสบความสำเร็จพร้อมกับชายที่ดีที่สุดหน่อยไม่ได้หรือไง ฉันไม่คิดเลยว่าพี่ชายฉันจะอิจฉาฉันขนาดนี้ แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ทำเกินไป โลแกนกับฉันทำคลิปใหม่ตอนที่พี่ชายฉันไม่อยู่ และวันต่อมาตอนที่ฉันจะไปตัดคลิป ฉันก็พบว่าไฟล์ถูกลบทิ้งไปหมดแล้ว แอนเดรียนและก็แพทริกทำลายผลลัพธ์ของความพยายามของเราหลายชั่วโมงเลยนะ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เพื่อเป็นการแก้แค้น ฉันลบเกมโปรดของพวกเขาออกจากคอมพิวเตอร์ และตัดสินใจว่าจากนี้ไปจะทำคลิปที่บ้านของโลแกนเท่านั้นล่ะค่ะ ใช่คอมของฉันแรงมากกว่า แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะว่าเรามีคนดูเยอะอยู่แล้ว และเท่านี้ก็หมดปัญหาเรื่องพี่ชายสุดน่ารำคาญแล้วล่ะค่ะ หวังว่าพวกเขาจะเลิกมายุ่งกับฉันนะ และวันต่อมาฉันไปบ้านแฟนของฉันเพื่ออัดคลิปใหม่ ทุกอย่างก็ราบรื่นดี แต่ ตอนที่โลแกนออกไปรับพิซซ่าที่มาส่งก็มีบางอย่างเกิดขึ้น เขาวางสมาร์ทโฟนไว้บนโต๊ะ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนมากมาย จริงๆ แล้วฉันก็ไม่อยากจะอ่านมันเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามือมันขยับไปเอง ข้อความคนหนึ่งของเพื่อนส่งมาว่ายายโง่นั่นกลับมาหรือยังอะฮะ ฉันอึ้งไปเลย หมอนี่กำลังพูดถึงฉันอย่างนั้นเหรอ ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกและโลแกนก็เข้ามาพร้อมกับพิซซ่าแสนอร่อย และฉันก็ใจเย็นลงหน่อยแล้วล่ะ มันอาจจะเป็นคอมเมนต์จากคนที่ไม่ชอบฉันก็ได้ ช่วงนี้ก็เจอบ่อยๆซะด้วย แต่ฉันก็คิดอย่างใจเย็นว่าถ้ามีคนไม่ชอบเราก็หมายความว่าเราดังแล้ว และฉันก็ทำใจเย็นลงได้ แต่บอกตามตรงเลยนะว่าความคิดที่ว่าโลแกนกำลังหลอกฉันอยู่ก็ยังไม่หายไป ฉันอาจจะคิดมากไปเอง และแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีและใจดีกับฉันอีก แต่ฉันก็ยังขุดคุยเรื่องของเขาต่อไป จนวันหนึ่งฉันได้เปิดอีเมลของเขาขึ้นมา และฉันไม่รู้ว่าฉันเจออะไร ขณะที่โลแกนไปห้องน้ำฉันก็ดูเมลเขาอย่างรวดเร็ว และอยู่ๆฉันก็เห็นข้อความที่เขาคุยกับผู้ชมของเรา จริงๆแล้วฉันก็จำไม่ได้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันไปบ้าง มีแค่ประโยคเดียวที่จำขึ้นใจ ใช่แล้วผมทำช่องแค่คนเดียว เอมิเลียมีไว้ประดับช่องเฉยๆ ในตอนนั้นฉันนิ่งไปเลย จนไม่ได้ยินว่าโลแกนกลับมาที่ห้องแล้ว เขายืนทำหน้าสำนึกผิดที่หน้าประตูแล้วก็ไม่พูดอะไร น้ำตาไหลออกมา ฉันผลักเขาแล้วก็วิ่งออกไป กว่าจะใจเย็นลงได้ฉันก็ถึงบ้านแล้ว ฉันวิ่งกลับไปที่ห้องปิดประตู แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง ฟังเพลงเศร้าเพลงโปรดของฉัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ในที่สุดก็มีคนมาเคาะประตูฉัน แต่ว่าฉันไม่มีแรงจะตอบด้วยซ้ำ ประตูเปิดและฉันก็เจอกับเอเดรียนและแพทริก พวกเขาคือคนที่ฉันอยากจะเจอเป็นคนสุดท้าย วันนั้นฉันผิดหวังในตัวผู้คนแล้ว ฉันกำลังจะไล่พวกเขาออกไปแต่เอเดรียนบอกว่า พี่ขอโทษนะ เอมิเลียช่วยฟังพวกเราก่อนเถอะ โอเค ได้ ฉันไม่เหลือแรงที่จะเถียงพวกเขาแล้ว และแพทริกก็เริ่มพูด และตาของฉันก็เบิกกว้างเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดออกมา เอมิเลีย โลแกนไม่คู่ควรกับน้องหรอก พวกเรารู้แต่แรกแล้ว เมื่อหลายเดือนก่อน เอเดรียนได้ยินที่เขาพูดกันในสวนกับเพื่อน ว่าเขาไม่ได้ชอบน้องเลย เขาแค่ใช้น้องเพื่อทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงเท่านั้น เราทำทุกอย่างเพื่อแยกเธอกับโลแกนออก ว้าว ฉันพูดไม่ออกเลย ทุกคนทำให้ฉันผิดหวังกันหมด นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย แล้วถ้ามันจริงแล้วก็ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกล่ะฮะพ่อคนเก่ง ฉันตะโกนด้วยความโกรธ เอมิเลีย น้องไม่ฟังพี่เลย เอเดรียนตอบอย่างจริงจัง ฉันกำลังจะสวนกลับ แต่ว่าพวกเขาก็พูดถูก ฉันคงบอกพวกเขาว่าพวกเขาแค่อิจฉาฉันเท่านั้น แล้วก็ด่าพวกเขาไป ฉันนี่มันโง่ขนาดไหนเนี่ย ที่ผ่านมาฉันเชื่อใจโลแกนจนไม่สังเกตคำโกหกที่ชัดเจนขนาดนั้นเลย และฉันก็ไม่ยอมฟังคนอื่นอีกด้วย ฉันรู้สึกละอายและก็เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม แต่ว่าพี่ชายก็เสนอแผนสุดบรรเจิดให้กับฉัน ฉันตัดโลแกนออกจากช่องของฉันและบัญชีทั้งหมดด้วย และฉันก็ได้ทำคลิปแบบเปิดเผยเบื้องหลังทำให้ทุกคนดูว่าฉันตัดต่อคลิปหรือว่าทำสคริปต์ยังไง จากนั้นเราก็ถ่ายคลิปใหม่ด้วยกัน โดยอย่างยิ่งพี่ชายของฉันพัฒนาฝีมือจากการเล่น Fortnite มาอย่างดี แล้วแกเล่นอ่อนกว่าพวกเขาเยอะเลย ถึงจะน่าสงสารแต่เพราะว่าเรื่องนั้นทำให้ฉันไม่สงสารเขาง่ายๆหรอก และเพราะแบบนั้นฉันถึงได้ PlayStation มาครอง บริษัทชั้นนำส่งมาให้ฉันในวันคริสต์มาส พวกเขาอยากจะร่วมงานกับเรา แต่ว่าไปฉันซื้อสกูตเตอร์มาแล้ว แล้วเรื่องราวนี้สอนให้ฉันได้รู้ว่า คุณไม่ควรรีบเชื่อใจคนแปลกหน้า แม้ว่าคุณจะชอบเขาก็ตาม เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยว่าเคยเจอเรื่องแบบนี้กันบ้างไหม